ก็สวัสดีครับ สวัสดีคอมเมนต์แรกแล้วก็ทุกๆท่านนะครับผม ก็ในคลิปนี้นะครับอยู่กับ OPPO A31 ผมจะนำเจ้า OPPO A31 มาลองเล่นเกม Free Fire ให้ดูนะครับว่า feeling ในการเล่นเป็นยังไงบ้าง ตัวตั้งค่ากราฟิกเนี่ยสามารถปรับได้ในระดับไหนบ้างนะครับ ส่วนตัวเกม ROV แล้วก็ PUBG Mobile นะครับผมได้ทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจก็ลองย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร 100 เมกไม่ลด speed พร้อมแล้วก็มาเรามาลุยกันเลยครับ สำหรับตัว OPPO A31 ตัวนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 5,499 บาทนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอเนี่ย 6.5 CPU เป็นของ MediaTek Helio P35 นะครับ ตัวแรมเนี่ยให้มา 4 ตัว ROM ให้มา 128 นะครับ ก็ตัวกล้องหลังเนี่ยได้กล้องหลังมา 3 ตัว แล้วก็กล้องหน้า 1 ตัวนะครับ แบตเตอรี่ 4,230 มิลลิแอมป์ หน้าจอใหญ่ครับ ได้หน้าจอใหญ่เนาะ ก็มาดูการเล่นเกมกันนะครับว่า Free Fire เนี่ยเขาจะเล่นได้ประมาณไหน ส่วนการเล่น ROV แล้วก็ PUBG นะครับ ก็ผมว่าเล่นได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วกันนะครับ ก็อาจจะไม่ได้สุดในเรื่องของการเล่นเกมสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานอื่นๆเนี่ยเฮ้ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็มาดูตั้งค่าครับผม ตั้งค่าของเขานะครับ ตั้งค่าพื้นฐานกราฟิกนะครับ ผมเลือกขั้นสูงนะครับ สว่างมาก แล้วก็มี frame rate สูงนะครับ เลือกเป็นขั้นสูงเลย แล้วก็มี shadow ด้วยนะครับ ตั้งค่าของ Free Fire บน OPPO A31 ปรับได้แบบนี้นะครับ พร้อมแล้ว ทีมแล้วกัน มาเราลุยเลย ก็ยังคงย้ำเช่นเคยนะครับผม อย่าดู เนื้อหาในการเล่นนะครับ ให้ดู feeling ในการ touch ให้ดูเสียงลำโพง ให้ดูความลื่นไหลของตัวเกมนะครับ ว่ามันทำได้ประมาณไหน ก็ไม่อยากให้ดูเนื้อหานะครับ ถ้าท่านดูเนื้อหาเนี่ยท่านจะเสียอารมณ์เพราะว่า ผมโคตรไก่เลยครับจริงๆ ก็ test มาหลายรุ่นหลายคลิปมากๆเลยนะ Free Fire เนี่ย แต่ก็ยังไม่เก่งสักทีทั้ง Free Fire ทั้ง PUBG ครับ ROV เนี่ยก็พอเริ่มได้นิดหน่อย แต่ว่า PUBG Mobile แล้วก็ Free Fire เนี่ยโอ้โห ไม่ถนัดจริงๆครับ แต่ก็อยากจะทำคลิปให้ชมนะครับผม ก็อยากให้ดูเนื้อ อยากให้ดู feeling ในการ touch อยากให้ดูแบบ ความลื่นไหลความ smooth แล้วกันนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ผมว่ากราฟิกเริ่มมาอยู่ในช่วงล็อบบี้ช่วงหน้าออเนี่ยผมว่าถือว่า ใช้ได้ครับใช้ได้กราฟิกสวยเนี่ยกราฟิกถือว่าโอเคเลยครับ ฟุบฟับฟุบฟับถือว่าโอเคครับถือว่าโอเค ผมว่าความร้อนนะครับความร้อนเนี่ยน่าจะแบบสบายๆเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมได้ลองทั้ง ROV แล้วก็ทั้ง PUBG นะครับก็คือ เขาคุมความร้อนได้ดีในแบบในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามาเป็น Free Fire เนี่ยผมว่าก็น่าจะแบบทำออกมาได้โอเคเลยครับเอ้าโดดเลยเหรอ อ๋อเราติดตามเขา รอบนี้มีเพื่อนแค่2คนนะครับมา ไปไหนไปกันครับผมไม่ว่ากัน ตัวเสียงลำโพงเนี่ยไม่ได้กระหึ่มมากนะครับไม่ได้กระหึ่มมากอยู่ตรงนี้นะครับลำโพง อยู่ในเรทกลางๆแล้วกันครับไม่ได้กระหึ่มมากถ้าเทียบกับตัว OPPO A5 2020 นะครับตัวนั้นจะเสียงชัดเจนกว่าเนาะ ผมได้ยินข่าวแว่วๆมานะครับว่าตัว OPPO A5 2020 ที่เป็นตัว RAM 3 ROM 64 เขา น่าจะไม่มีวางจำหน่ายแล้วนะครับก็คือถ้ามีก็มีเป็นเครื่องที่แบบ ที่มันค้างสต็อกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะผมได้ยินข่าวมานะครับเขาพูดประมาณนี้ ผมว่าเขาน่าจะดันให้ขายตัว น่าจะดันตัว A31 ขายแทนนะผมว่า ใครที่สนใจอยู่หรือว่าหามือถือในเรทอุ๊ยลบ โอ้โห ผมว่าจะไปยิงเขา ตายเลยครับผมขอเริ่มใหม่แล้วกันนะครับ เอานี่มาจากไหนเนี่ย ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนโดดร่มเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมอีกสักเกมหนึ่ง ก็โอเคครับผมกลับมาเรียบร้อยแล้วครับโดดร่มเสร็จแล้วเมื่อกี้เจอของจริงไปนะครับยังไม่ทันถึงไหนเลยก็โดนน็อกไปซะแล้ว เราพูดค้างถึงไหนนะครับเมื่อกี้ก็ตัว OPPO A5 2020 ที่เป็นตัว RAM 3 เนาะเขาบอกว่าจะไม่มี ขายแล้วนะครับใครที่สนใจอยู่ก็ต้องแบบ ต้องรีบหานะเขาบอกว่าน่าจะมีตัวใหม่มาหรือว่าเอาตัวนี้ลงไปขายหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจอันนี้เป็นการเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ข้อมูลยังไม่ได้ยืนยันสักเท่าไหร่ ก็เป็นการเล่าให้ฟังแล้วกัน ฟุบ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  โอ้ยผมว่าสบายครับชิวๆใครที่จะซื้อมาเล่น Free Fire แบบ เกมเดียวเลยอย่างเงี้ย ผมว่าโอเคครับผมว่าได้นะถ้าใครที่ชอบสเปคชอบรูปร่างหน้าตาแล้วติดใจอยู่ที่ว่าเอ้ยพี่มาเล่น Free Fire ลื่นไหม ก็ผมว่าได้ครับเล่น Free Fire เนี่ยลื่นเลยแล้วก็ ROV เนี่ย ROV ก็เล่นได้นะครับเล่นได้โอเคเลยแต่ว่าเราต้องปรับกราฟิกให้มันเหมาะสมแล้วกันเพราะว่า ผมได้ลองทั้งแบบปรับสุดแล้วก็ได้ลองทั้งแบบปรับให้มันเหมาะสมเนี่ยถ้าปรับเหมาะสมอะครับสำหรับตัวเกม ROV น่ะมันโอเคเลยครับก็ลื่นไหลดีไม่มีปัญหาเนาะแต่ว่าถ้าปรับสุดนะครับบางทีบางช่วงบางจังหวะมันก็มีสะดุดบ้างแหละครับ frame rate เนี่ยมีเปิด โหมด frame rate สูงได้แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วถ้าเปิดสุดมันก็ไม่ได้แบบไปนิ่งจ๋าอยู่ที่ 59 60 เนาะมันก็จะอยู่ที่ 40 กลางๆถ้าออนหนักๆลงมา 20 ต้นๆนะครับมีให้เห็นเลย เนี่ยครับก็ช่วงฟาร์มนะครับก็ประมาณนี้ถามผมว่าได้ไหมสำหรับตัวผมเองแล้วผมมองว่าเอามาจากไหนวะเนี่ย โอ้ยวิ่ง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  ผมวิ่งหนีก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปสิ หนีสิ โอ้ย ไปเจอต่อ หนีเขาก็ยังไปเจอเขาอีกไปหาเพื่อนดีกว่าเรา โอ้ยตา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 ย มาไหมมาไหมมาไหม โอเครอดเรา นึกว่าจะเทสไม่จบซะละ ฟิว โอ้ยโอเคครับผมว่าสบายสบายชิวๆเลยครับสำหรับการเล่น Free Fire นะครับ ความร้อนเนี่ยต้องบอกว่าแบบโอ้โหคุมได้ดีมากๆเลยครับเนี่ยผมเริ่มเกม ตั้งแต่อัดคลิปตั้งแต่ไอเนี่ยมาก็สักประมาณเกือบจะ10 นาทีแล้วยังถือว่าสบายสบายครับอุ่นๆมือครับเหมือนแบบเฮ้ย แบบอุ่นๆมือเหมือนใช้งานปกติทั่วไปครับไม่ได้ให้รู้สึกว่าเอ้ยเล่นเกมอยู่นะมึงร้อนมึงเล่นเกมอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับก็คือประมาณอุ่นๆมือ ประมาณแบบว่าเล่นเฟซอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นเลยครับไม่ได้ร้อนจี๋ไม่ได้อุ่นแบบอุ่นแรงอย่างเงี้ย แค่ร้อนนิดหน่อยเองครับผมอุ่นๆจริงๆอุ่นเบาๆครับ ความร้อนคุมได้ดีนะครับ feeling ในการ touch ประมาณนี้ได้ไหมผมว่าได้นะกราฟิกอะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้สวยเลยครับเอาไปเอามาจะวิ่งออกเขตละ นี่เป็นไงล่ะ โหยิงแค่นี้ยิงไม่โดนครับ นี่อย่าให้โมโห ผมไม่เจ๋งนะแต่ผมโมโห โอ้โหพี่คนนั้นมาให้เข้าไป ซ่อมไปเรา ซ่อมเกาะหรือเปล่าเนี่ย บึ้งโอ้โห ปงเป้งปงแป้งเลยครับผม อุ้ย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 อยู่ใสอยู่ใส อืม ไอ้ยะ อุ้ยหมาน่ารักจังเลย เนี่ยครับก็ผมว่าถือว่าโอเคเนาะได้เนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสเปคเขาโอเคแหละตัว CPU เนี่ยถ้าเทียบกับตัว OPPO A5 2020 อะครับ ก็คือ CPU ตัวนี้อาจจะแบบด้อยกว่านะครับ เพราะว่า ในเรื่องของการเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเห็นผลแต่ว่าในเรื่องของสเปคอื่นๆนะครับตัวแรมตัวรอมอย่างเงี้ย ตัวรอมที่เราแบบ ใช้งานได้แบบจริงๆเอาไว้เก็บรูปภาพเก็บข้อมูลอย่างเงี้ยเขาได้มา128 กิกครับถือว่าเยอะมากๆเลยเนาะถ้าเทียบกับมือถือที่ขายในเรทราคานี้ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเอาจริงๆนะครับ64 กิกเนี่ยถามว่ามันพอไหมมันก็พอแหละแต่ว่ามันแบบมันครึ่งๆกลางๆอะครับถ้าแบบจะเอาแบบให้เหลือเลยอย่างเงี้ยก็คงต้องเป็น128อะเนาะ มันถึงจะดูแบบดูโอเคหน่อยดูแบบอุ่นใจหน่อยครับเก็บรูปเก็บวิดีโออะไรอย่างเงี้ย และทุกวันนี้คนแบบไม่ค่อยชอบที่จะเอารูปไป สำรองไว้ใน อุ๊ยอยู่ไหนวะอยู่ไหน ไปสำรองไว้ในไอเนี่ยอ๋ออยู่บนนู้นเหรอ ไปสำรองไว้ในตัว คอมพิวเตอร์ ก็คือฉันจะเก็บไว้ในโทรศัพท์เนี่ยแหละ แล้วทำไมพี่เขาขึ้นได้วะ อ๋อต้องกระโดดเป็นกบไป เพราะว่าไฟล์รูปภาพอะครับทุกวันนี้แต่ละมันบางรูปครับมันใหญ่มากเลยนะเพราะว่าความละเอียดของตัวกล้องอย่างเงี้ยก็ เยอะขึ้นเรื่อยๆครับถ่ายมารูปนึงเนี่ย3 เมก4 เมกอย่างเงี้ยครับ แล้วไฟล์วิดีโอนะครับไม่ต้องพูดถึง แล้วไฟล์ cache พวกไฟล์ขยะพวกไฟล์ cache ของแอปโซเชียลมีเดียต่างๆ Line Facebook Messenger อะไรต่างๆเงี้ยครับโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับใช้ไป เกือบจะปีเนี่ย 3-4 จิกมีให้เห็นครับไฟล์ cache เขาถ้าเราจะมาเคลียร์ก็ไม่ได้นะทีนี้เพราะว่ากลัวว่าเอ้ยอันไหนมันสำคัญหรือเปล่าเงี้ยไม่กล้าเคลียร์ เผื่ออยากจะดูข้อมูลย้อนหลังอย่างเงี้ย ถ้า128มาก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก็โอเคหน่อยไม่ต้องแบบกังวลมาก เพราะว่าพื้นที่ฉันเหลือเฟือ พอได้ไหมพอได้เนาะผมว่าพอได้นะ ช่วย ปืนนี้ไม่มีตัวเล็งเนาะ อันนี้สโคปนะครับ มันก็พอได้ครับประมาณนี้แหละเพราะว่าสไตล์หรือว่า feeling ของการ ใช้ scope ของเขาก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวเกม Free Fire เนี่ยครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถือว่าโอเคครับผม ก็โอเคคลิปนี้ ถ้างั้นผมขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว เวลามันจะยืดเยื้อไปนานตอนนี้ก็10กว่านาทีแล้วเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับ สรุปเลยแล้วกันสำหรับตัว OPPO A31 นะครับเล่นเกม Free Fire เป็นยังไงบ้าง ก็ตัวกราฟิกนะครับสามารถปรับแบบได้สูงสุดเลยนะครับ Shadow มี Frame Rate ขั้น Frame Rate มีนะครับ แล้วก็ ตัวความร้อนเนี่ยผมเล่นมาได้เนี่ย2เกมอย่างที่เห็นเลยครับก็คือความร้อนชิลๆสบายๆเลยครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้โหเล่นต่อไปเถอะครับเล่นจนเหนื่อยอะครับ ในเรื่องของ feeling ในการ touch ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งครับ feeling ในการ touch กราฟิกแสดงผลออกมาได้โอเคครับผมเนี่ยประมาณนี้เลย ก็โอเคครับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็ข้อมูลสำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่าสนใจรุ่นนี้อยู่แล้วกันนะครับผมก็ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ